นับจากนี้ไปไม่ถึง 365 วัน ความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การท่องเที่ยว การขนส่ง และด้านอื่นๆ ของ 10 ประเทศในกลุ่มอาเซียน จะเกิดขึ้นในนาม ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงสู่ประเทศในอาเซียนได้หลายประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์ที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา มีจุดผ่านแดนที่ผู้คนสามารถเข้าออกไปมาหาสู่กัน ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า โดยเฉพาะจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ซึ่งจะเป็นประตูจาก 16 จังหวัดในภาคอีสานของประเทศไทย เชื่อมโยงไปสู่ภูมิภาคอาเซียน ด้านทิศตะวันออกได้หลายประเทศ ที่ผ่านมาแม้จะมีตลาดการค้าเพื่อรองรับกำลังซื้อของผู้บริโภคแล้วก็ตาม หากแต่ยังขาดความหลากหลาย ไม่มีจุดเด่น และเอกลักษณ์ทางสังคมของท้องถิ่น และขาดองค์ประกอบที่จะดึงดูดผู้คนให้เดินทางเข้ามาได้มากพอ บริษัทจอมคชาจำกัด โดยนายสมบัติศรีสุรินทร์ที่ปรึกษา และคณะผู้บริหารมืออาชีพ จึงได้จัดให้มีพื้นที่ที่จะเกิดเป็นศูนย์กลางการค้า การขนส่ง การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ในนาม ตลาดอาเซียน ตลาดอาเซียนอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมเพียง 1 กิโลเมตร มีเส้นทางเชื่อมโยงไปสู่นครวัด นครธม ประเทศกัมพูชา ด้วยระยะทางเพียง 160 กิโลเมตร เป็นตลาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีสิ่งที่เป็นคุณค่าทางสังคม ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ควบคู่ไปด้วย บนพื้นที่ 179 ไร่ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ คือคลองห้วยด่าน และคลองชลประทาน จะถูกฟื้นฟูและอนุรักษ์ มีการบริหารจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบในรูปแบบ Commercial Park หรืออุทยานการค้า ออกแบบให้มีพื้นที่รองรับกิจกรรมครบวงจร พื้นที่รองรับการค้าขายทั้งปลีกและส่ง อย่างเป็นสัดส่วน มีลานจอดรถ สิ่งอำนวยความสะดวกสบาย สะอาด สวยงาม ร่มรื่น นอกจากนี้ยังมีโกดังเก็บสินค้าและคลังสินค้าทัณฑ์บน มี Cold Storage มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ท่ารถโดยสารระหว่างประเทศ และอื่นๆ
ความเป็นตลาดอาเซียนเนี่ยในที่นี้ผมหมายถึงตลาดที่สามารถจะรองรับการขนส่งระหว่าง 16 จังหวัดภาคอีสานไปสู่ท่าเรือที่เวียดนามได้ และก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งค้าขายของคนภาคอีสาน ซึ่งมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกับคนกัมพูชากับคนเวียดนาม ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปถึงกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าไปทางอรัญญประเทศเพื่อไปกัมพูชา เราสามารถจะมาที่ช่องจอมมาที่ตลาดอาเซียนนี้แล้วก็สามารถจะเดินทางต่อเข้าไป ถ้าจะเดินทางไปในเรื่องของการท่องเที่ยว จากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราไปอีกประมาณ 160 กิโลเมตร บนถนนลาดยางเนี่ยเราก็จะสามารถไปถึงนครวัดนครธมได้ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าจะพูดไปในเชิงเปรียบเทียบก็คือว่า จากจุดนี้ถ้าจะเดินทางไปที่โคราช จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ถ้าเราเดินทางจากจุดนี้ไปที่เสียมเรียบนครวัดนครธมเนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 45 นาที เนื่องจากว่าบริเวณที่อยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดน มีความเป็นมามีประวัติศาสตร์ที่เรากำลังเตรียมตัวเรื่องประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าช่องจอมคืออะไร จังหวัดสุรินทร์มีความสำคัญเป็นไปเป็นมาอย่างไรเนี่ย ฉะนั้นบริเวณตลาดอาเซียนเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นตลาดที่เราเรียกว่าเป็น commercial park หรือถ้าจะเป็นแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะใช้คำว่าอุทยานการค้า เพราะเราจะอนุรักษ์พื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ ให้เป็นอุดมไปด้วยสีเขียว ในบริเวณนี้มันจะมีสวนรุกขชาติ ไม้พยุงธรรมชาติ ซึ่งเกิดขึ้นธรรมชาติ แล้วเราจะอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังดูว่าพื้นที่ที่มีต้นไม้พยุงเกิดขึ้นธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ยังไงก็มาดูได้ ขอเชิญว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญ เป็นที่ที่คนสามารถจะทำมาค้าขายแล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้ เพื่อรองรับสิ่งต่างๆเหล่านั้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถมาประกอบอาชีพในเรื่องการดูแลการท่องเที่ยว หรือมาประกอบอาชีพเกี่ยวกับการขนส่ง หรือมาประกอบอาชีพที่ประกอบกับการประกอบอาชีพต่างๆ เหล่านี้ มันเป็นโอกาสทองของนักลงทุนนักธุรกิจ